Time no see
มาแล้วนะครับทุกคน
โอ้ย เฮ้ยไม่ได้ อันนี้ PDPA นะ
ได้
ไม่นัดก่อนไม่ได้ PDPA
และนี่นะครับผมนางแบบของเราในวันนี้ ผู้ที่มา
ไม่ ให้เตรียมเลยไม่ให้เตรียม
นัดกี่โมงนัดกี่โมง
ตอนนี้มัน <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา4:18
อ๋อเรานัดกี่โมงนะ
3 โมง
อ๋อ นี่
อย่าทำตามนะคะ
เวลากระเทยมาก
เอาหนูมี <laughs> หนูเป็น
เดี๋ยวเป็น
โอเค
โอเคและนี่ก็คือน้องแก้มนะครับผม
สวัสดีค่ะ
คนที่จะมาเป็นนางแบบของเราในวันนี้นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน
โอเค
ไม่รู้ว่าจะไปได้ถึงไหนเนาะเพราะว่ามันดูแบบ
คึมเหรอ
คึมๆนิดหนึ่ง
ลองดูที่นี่ก่อนก็ได้เนาะว่า
ได้
มันได้ไหม
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันไป หนึ่งสองสาม เราใช้เลนส์ นี่นะทุกคน 50 มิล f2 นะครับผม
อันนี้อัดคลิปอยู่ใช่ปะ
ใช่
เดี๋ยวกิมจะไปนับว่ากินผมไปแล้วกี่รอบ
กินผมไปกี่รอบนะ โอเค หนึ่งสองสาม ดีดี เขาให้ขึ้นข้างบนไหมนะ จำได้ว่ามันมีช่วงที่ปิด อ๋อยังกั้นโซ่ไว้อยู่ตรงนี้ได้ไหมแดงๆอ่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่
นั่งเหรอ
นั่งใช่
ไม่ตกเอาไหม
ไม่โต๊ะ นั่นแหละเอาเท่ๆ โอเคแต่ถนัดขวานี่เอาหน้าตรงก็ได้หน้าตรงให้ท่อแดงๆเป็นแบบเป็นเส้นนำสายตานะทุกคน หนึ่งสองสาม ใช้ใบไม้เป็นโฟกัสได้อีก
อะไรนะ
เปล่าๆอย่างนั้นแหละเท่ละ มุกง่ายๆในการถ่ายรูปแต่ว่าได้รูปสวยทุกครั้งนะครับผมเฮ้ย ดีอยู่นะ
อุ้ยเออตอนนั้นผมนี่คือ
แต่ผมมันปลิวไปหน่อย
นึกว่าฟาร์มมาก
เนี่ยอันนี้ได้อยู่เนี่ย
ไม่ได้อุ้ยหนูชอบอันเมื่อกี้อ่ะผมมันกำลังโอเค
ไกลๆอ่ะ เราใช้ต้นไม้เป็นโฟกัสเหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเคยเห็นคนที่เขาชอบแต่งตัวเยอะๆกันแล้วไปถ่ายรูปตามถนนปะ ก็คือเส้นนั้น
ก็คือที่นั่นเลย รู้ใช่ป่ะตรงไหน
เร็วเร็วเร็วจะเปิดแบบมาได้
พาไปเดี๋ยวให้น้องพาไปเพราะเราไม่เคยอันนี้ไหมหนึ่งสองสาม ซึ่งระยะทางประมาณ
โลนึง
โลนึง
โล 1.3
ได้อยู่
เดียวนิดเดียว
กลับมาให้ทัน2 ทุ่มก็พอ เพราะว่าเอารถออกได้แค่2 ทุ่มนะทุกคน
แต่ขากลับเราก็แว้นกลับมา
ใช่ มันยังไม่เขียวเลยไม่ใช่หรอ
ก็คนไทยอะ
ก็คนไทย
ก็ไม่ใช่คนไทย แม่เกี่ยวแล้ว
ไป
แต่เป็นแค่ช่องตึก
น่าต้องลอง
ได้อยู่นะ เออหนูว่ามันดูตัน
ใช่เหรอไม่แล้วทำไมไม่ไปเนี่ย
เอ้ยถูกแล้วใช่
โธ่ อ่ะตอนนี้เราก็มาถึง ถนนทรงวาดแล้วนะทุกคนลองแบบว่า เหมือนเดินลงจากบ้านนี้ปะเดี๋ยวเปลี่ยนมุมให้ เพราะว่า หน้า นางแบบมันสวยทางขวานะครับ โอเคลอง1 2 3โอเคประมาณนี้ทั้งตัว อ่ะ1 2 3ตรงไหนที่เขาถ่ายกันก็คือแถวนี้เหรอ ใช่ไหมก็คือโซนเส้นนี้ใช่ไหม
ได้เรา หนูว่าหนูก็ ถ้าเราถ่ายอันนั้นเราก็กินหนูก็กินเลย
เออ
แล้ว
อันนี้คือหิวอันนี้ไม่ได้อยากถ่ายรูปอันนี้คือหิว
ที่หนูมีอันนี้ที่หนูใช้
ลองไปดูไหม ร้านอะไรเอ่ย
เขาปิดเหรอ มันจะเห็นกล่องนั้นไหมที่แบบมันปิดอะไรเยอะๆอะตอนแรกมันจะเป็นร้านหนึ่งตรงนั้นใช่
อ๋อ ไปลองปะล่ะ ไม่งั้นหน้ากล่องนั้นก็สวยนะ
ได้
เอออย่างนี้ปะนั่งนั่งยองๆหน้ากล่องปะเท่ปะ เออยืนก็ได้
เอา
เข้ามา
พี่จะหนักปะ
ไม่
พี่จะหาที่วาง
ได้อยู่ แป๊บนึงเออเท่เท่เท่1 2 3โอเค เดี๋ยวให้ดูก่อน
เหงื่อเปียก <laughs> อุ้ยเลิศดิบเถื่อน
อืมอืม
มีใครตาปือบ่อยเท่าหนูปะ
อืม
จะบ้า
โอเคลองสิ1 2 3เฮ้ยเหมือนทำท่าเดินก็เท่นะตรงนั้นอะ เดินลงอะก้าวเดียวอะเอาแค่ก้าวเดียวพอเอออย่างนั้นอะอารมณ์นั้นอะ แป๊บนึงให้เขาไปก่อน โอเค1 2 3สวย
สุดจะร้อน
อืม
เฮ้ยได้
ดูแบบ street นะ
เฮ้ยหนูชอบเนี่ยหนูเกี่ยวหูเลย
เฮ้ยร้านนึงก็เท่ว่ะนั่นแหละเออ ป่ะ
ลองรถ เดี๋ยวหนูซื้อขนมอะไรก็ได้แล้วก็แบบนั้น
อืม แล้วของเล่นเขามีเยอะดีว่ะ นั่งปะนั่งข้างบนนั่นอะ นั่นไม่ใช่เขาเปิดไปในร้านเนี้ย ถ้าเอาขาขึ้นสองข้างไหม แบบเท่เลยโอเค1 2 3 เฮ้ยเท่ว่ะแก้มนั่งให้หน่อยใหม่ดิ
นั่งนั่งข้างหลัง
ไม่ใช่แป๊บหนึ่งมุมไหนวะมุมนู้น ตรงนู้นตรงนู้น เก้าอี้สามเหลี่ยมเห็นกระจกสะท้อนพอดีนะทุกคน ให้น้องไปนั่งหนึ่งสองสาม
ชอบสวยอ่ะเมื่อกี้
กูหลงเปา น้ำจีบซาลาเปาใช่ปะอันนี้ก่อนก็ได้ยืมเขาได้ปะ
ได้แหละถ้าไม่ติดเขา
ได้ไม่ติดไม่ติด ขอยืนตรงนี้ถ่ายรูปได้ไหมครับขอบคุณมากครับ อย่างนั้นแหละ ตูดขาวได้ปะ ไม่ เนี่ยนั่ง อิงอิงนิดนึงไม่แบบไม่ต้องนั่งเต็มตูดก็ได้
พิงๆเฉย ตอนนั่ง
เออฮะหนึ่งสองสาม โอเคเนี่ยแก้มานี่หน่อยแดดมันออกพอดี ลองย้อนแสงดูไหมหนึ่งสองสาม แบบ สวยอยู่นะหนึ่งสองสาม เอาคนละอันก็ได้เดี๋ยวสแกนก็ได้ ไปทางรีวิวอาหารซะละ
มันเป็นแบบถือไปทานไปกินไป
ครับผม
อ๋อ เอ้าเหรอ มันไม่ใช่อบกับทอดเหรอ
ก็ อลังการอยู่นะ ลองดู
อร่อยไหม
ขนมจีบนุ่มมาก ครึ่งเหรอ หนึ่งสองสาม แป๊บหนึ่งมันไม่เห็นหน้าร้านว่ะอันนี้ก็ได้ หนึ่งสองสามแต่ว่า ก็น่าจะไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเขาล้างอยู่
ค่ะ
ไม่เป็นไร
ก็แปลกเลย
ไอวันในแบงคอก
เพราะอยู่ตรงกลาง
ตอนเขาล้างใช่ปะ
ซอยลับจริง
นี่ไงบอลอินทรงวาด น่าจะเป็นแหล่งแบบแหล่งงานคราฟต์งานอาร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ดีจัง อันนั้นริมแถอ่าอันนั้นริม
ริมน้ำหนึ่งสองสาม โอเคลอง หนึ่งสองสาม แป๊บนะ โอเคหนึ่งสองสาม เอาแบบหันออกไปข้างนอกเลยป่ะ เออ ที่อย่างใกล้อ่ะ โอเคหนึ่งสองสาม นี่ก็ได้ครึ่งตัวพอ หนึ่ง สองสาม ลองหนึ่งสองสาม ก็คือวันนี้เราไปไหนกันมาบ้างนะ
วันนี้ก็คือเราถ่ายกันที่เมกาพลาซ่านะคะ แล้วก็เลาะตั้งแต่คลองโอ่งอ่างไปถึงเยาวราช แล้วก็เลาะไปจนถึงถนนทรงวาดเลย ก็คือ
อ่า
เดินไป วันนี้เกือบ3 โลนะ
ใช่ รวมเดินถ่ายรูปก็น่าจะเกินนะ
<laughs> น่าจะเกิน
อืม
ดีค่ะ burn
เนาะ
เอา <laughs> burn เอา burn เอาเอ๊ะ burn เอานั่นเป็น
เบิร์นเอาน้ำมันเบื่อ
หมดไฟ <laughs> burn แคลอรี่นะ
เบิร์นแคลอรี่ใช่ใช่ออกกำลังกายไปในตัว
สุดยอด อันนี้คือผอมแล้วนะ ยังไม่ทันทำเลยแหละ
อืม
<laughs>
นั่นแหละเดี๋ยวไปดูรูปกันนะว่าเป็นไง
ได้ค่ะ